ฮ่าวันที่สดใสอีกหนึ่งวันในว้า แม่ทำเบกองขยะแห่งเอเควสเทรียเหรอ ฮะ จำนวนนักท่องเที่ยวพุ่งทำให้ยุ่งเหยิง <laughs> พวกนายเชื่อลงเหรอ ยังกับแม่ทำเบจะมีปัญหาขยะงั้นแหละ
เอ่อ พูดเล่นหรือเปล่า ในคลิปนี่ขยะเต็มเลยนะ
และไม่ใช่แค่ขยะนะ มีการร้องเรียนเข้ามาตั้งเยอะเรื่องความเละเทะของแมทามเบตอนนี้ ถึงส่วนใหญ่จะมาจากโพซี่แต่ก็
ยูนิคอร์นตื่นตะลึงกับวิวมากเกินไปเพกาซัสกระพือปีกสร้างลมที่ไม่พึงประสงค์ยูนิคอร์นส่งกลิ่นเหม็นและยังมีอีกนะ
โธ่เหลวไหลไร้สาระ ข่าวพวกนี้เนี่ยมักจะทำให้เรื่องมันดูเลวร้ายกว่าความเป็นจริง ฉันว่าก็แค่ตื่นตูมเกินเหตุละน่า เห็นไหม <laughs> ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม้เซลฟี่ ซื้อไม้เซลฟี่ไหม
โทรโข่งซื้อโทรโข่งไหม โอเคเราอาจจะมีปัญหา ทุกคนพวกเธอพูดถูกแม่ทำเบกลายเป็นกองขยะไปแล้ว
ฉันเคยเห็นกองขยะของจริงแล้วยังสะอาดกว่านี้อีก
คือฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆดูเมืองของเรากลายเป็นเมืองที่สกปรกโสโครกได้เวลากำจัดขยะกันแล้ว
เธอแต่ฉันเพิ่งขนไปทิ้งเมื่อเช้านี้เอง
ฉันแค่เปรียบเลยนะอีซี่
อ๋อใช่ก็เข้าที่ดีนี่
ฟังนะทีมคลีนถ้าเราอยากจะอยู่ร่วมกันเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดทุกซอกมุมปัดกวาดทุกทางเท้าถูพื้นทุกบริเวณเอิดที่พอจะถูได้ซิปตามจับพวกไม่ทิ้งลงถังอีซี่เธอทำหน้าที่ตกแต่งใหม่ฮิชแก้ปัญหาเรื่องรถลากพิฟไม้เซลฟี่พวกสัตว์เล็กน่ารักอยู่แบบนั้นแหละเอาล่ะแม่ทำเบมาทำให้สะอาดเงางามกันเลย
นี่มันน่าขยะแขยงใครทำแบบนี้กัน ฮู้ค่อยยังชั่วหน่อย ต้องล้อกันเล่นแน่ๆเลย
โอเคฉันกำลังฟังอยู่อีกแค่นิดเดียว ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยช้าๆหน่อยสิพวกเฮ้ยระเบียบระเบียบ
เห็นไหมมันง่ายออกจะตายไปคลิปฉัน โอ้โอ้โอ้ไม่เอ้าระวังหน่อยไว้ระวัง
ถ้าไม่ดีแล้วซันนี่ต้องหากำลังเสริม
มีขยะเยอะมากเลยเมืองกำลังจะระเบิดแล้วว้าว
นี่มันอะไรกัน
เราเห็นวิดีโอของพิป
น่าประทับใจมากเลยค่ะ
เรามาช่วยทำความสะอาดถ้าเราอยากจะอยู่ร่วมกันเราต้องร่วมแรงร่วมใจ
ใช่ใช่ฉันจำสุนทรพจน์นั้นได้ว้าวโอเคเอิ่มอิซี่เอาหมวกทีมคลีนให้พวกเขาหน่อย มาทำความสะอาดให้เหมือนเป็นวันสิ้นโลก
วันสิ้นโลกเหรอ ว้าว
โพนี่ทุกตัววันนี้เป็นวันมหัศจรรย์
วันอังคารเหรอ
ใช่และมันยังเป็นวันที่เราได้พิสูจน์ให้เห็นว่าโพนี่ทุกตัวสามารถอยู่ร่วมกันได้ตราบใดที่เราทำความสะอาดบ้างนานๆครั้ง ดังนั้นฉันขอประกาศให้เป็นเทศกาลทำความสะอาดใหญ่ประจำปี วันพิเศษที่เราจะทำความสะอาดแมทามเบย์ทุกซอกทุกมุม กำกับดูแลโดยทีมคลีน
ทำความสะอาดน่ะฉันชอบมาตั้งแต่ก่อนมันจะดังซะอีก